ใครตดเนี่ย้
โอ ถ้าเป็นของขวัญวันปีใหม่ให้แม่ก็ น่าจะลงทุนนะแต่อันนี้ดีกว่านี้ถูกกว่า
คุณหมอยามนี่ต้องโทรศัพท์มือถือเลยยูมีนี่ต้องให้ credit card ไปส่วนน้องตั๊กไม่ต้องห่วงเรือยอชต์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเหม็นอีกแล้วอะไรเนี่ย
ขอบคุณค่ะ พี่เผาเป็นอะไรอะคะ
อ๋อตั้งแต่ปีใหม่ไปเนี่ยฉลองเช้าชนเช้าก็เลยสภาพนี้แหละกี่วันมาแล้วล่ะ
มัวแต่ว่าคนอื่นเขาบางทีตัวเองล่ะมัวแต่หาของขวัญให้สาวๆ
ทำไม ผิดตรงไหน
ผิดสิ
ไม่มีผิด
อันนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ
โอ้ยพี่เอนี่ดีนะคะเนี่ยไม่เป็นไปกับเขาด้วย
ไม่ซีเรียสเรื่องปีใหม่ก็แค่วันธรรมดาเนาะจะเสียเวลาไปทำไม
เหรอ
ก็นิดนึงอ่ะปีใหม่ก็ต้องมีของขวัญให้คนพิเศษใช่ไหมเหมือนแมงมุมไงแมงมุมก็มีของขวัญให้คนพิเศษใช่ไหมเตรียมอะไรให้คนพิเศษบ้าง
นั่นแน่
ของขวัญพิเศษแสดงว่าแฟนนะสิ
ใครคนพิเศษใครอะใครอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แฟนคุณแม่ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ใครอะ
ใครอะ
คือแมงมุมเนี่ยเตรียมของขวัญพิเศษไว้แล้วค่ะ
อะไรอะ
อะไรอะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยการให้ของขวัญคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าเราก็อย่าลืมเตรียมของขวัญพิเศษดีๆให้ตัวเองค่ะ
ของขวัญแสดงว่าต้องพิเศษมากๆแน่เลยอะคืออะไร
อยากรู้จังเลย
อะไรอะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
อยากรู้ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นต้องไปหาคุณหมอค่ะ
ไปหาคุณหมอ
ไปหาทำไมคุณหมอ
ทำไมของขวัญไปอยู่ที่คุณหมอทำไมไม่อยู่ที่ซานตาคลอส
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอทัศน์แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยมุมเรียนหนักมากแล้วก็ทำงานหนักๆด้วยค่ะก็เลยอยากจะมาปรึกษาคุณหมอว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้เราเนี่ยบำรุงตัวเองให้ดูดีขึ้นบ้างค่ะในปีใหม่นี้
สำหรับน้องอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าน้องเขาเป็นคนผิวหน้าไม่ได้มีปัญหาเลยแต่แค่อยากให้ตัวเองดูดีขึ้น
ก็จะมีเกี่ยวกับคอร์สนะฮะที่ช่วยดูแลรักษาผิวหน้านะฮะเป็นกลุ่มทรีทเมนต์ต่างๆในกลุ่ม Ultra Deep อย่างเงี้ยฮะ
โอ้มันคือยังไงคะขั้นตอนการทำงานของทรีทเมนต์แต่ละชนิด
ตัว Ultra Deep นะฮะเป็นการใช้เครื่องมือนะฮะในการผลักตัวยาให้ได้ผลสูงสุด นะฮะแล้วก็จะเห็นผลทันทีหลังจากทำที่เสร็จแล้วฮะ
อ๋อสำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหามากมายแต่แค่อยากบำรุงให้ผิวหน้าก็คือผลักวิตามินผลักทรีทเมนต์ต่างๆเข้าไป
ถูกต้องครับ
ทำให้ bright ขึ้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
เป็นคำแนะนำที่ดีมากนี่ไงทำงานมาเหนื่อยๆทั้งปีถ้าใครไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรซื้อเป็นของซื้ออะไรทางที่ดีดูแลตัวเอง
ปีใหม่นี้ก็สวยเสียได้
ใช่นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอทัศน์สำหรับความรู้ดีๆมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยทุกความสวยเป็นไปได้